สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ มาตามแนวทางลาวพัฒนาพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรนะครับงวดล่าสุด สามสาม ให้โชค สอง ตัวล่างนะครับ ก็เข้าอย่างต่อเนื่องสำหรับพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ วันนี้มาขอต่องวดแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เอาละครับหมายเลขแรกนะครับ ได้หมายเลขสามนะครับ นิมิตหมายที่ดีเพราะว่าตอนที่มาถึงก็ฝนตกพอดีเลยนะครับ นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้ เลขปิงปองพ่อปู่ศรีสุโธจะเมตตาให้ตัวเลขชุดไหนนะครับได้หมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลขที่สอง ก็หนึ่งระวังเจ็ดด้วยแล้วกันนะครับ นะครับหมายเลขที่สามนะครับ ได้หมายเลขศูนย์นะครับ สามหนึ่งศูนย์ระวังสามเจ็ดศูนย์แล้วกันนะครับ แล้วก็หมายเลขสุดท้ายนะครับ อ่ะได้หมายเลขเก้านะครับ นะครับได้หมายเลขเก้านะครับเชฟจับไว้สามหนึ่งศูนย์เก้า ระวังสามเจ็ดศูนย์เก้านะครับ หรือใครจะตีลังกาเลขเก้าเป็นเลขหกนะครับก็อาจจะเป็นสามหนึ่งศูนย์หกกับสามเจ็ดศูนย์หกอีกคู่หนึ่งนะครับ ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่วมกันในค่ำคืนนี้นะครับแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าข้ามโขงคืนนี้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ